อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวดำเกรียมไหม แดดเผาไม่ได้อุทธรณ์ เพิงพักกายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อนยามนอนหลับแล้วไฟฝัน กลิ่นโคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้า เหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวันกลิ่นกระแจจันหอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่าเกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลนสาบควาย ขอบคุณครับ อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา เมื่อถือเกี่ยวชันเขาเกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคา ต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชา กลิ่นโคลนสาบควาย ขอบคุณครับ
ตบมือให้กับน้องนิวตันนะครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าขวบครับ
อายุเก้าขวบ
ครับ
อายุเก้าขวบนี่ร้องเพลงครูได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ เอ่อช่วยถือ <laughs> อ่าช่วยถือตังค์หน่อย โอเค นี่ น้องนิวตันนี่ครับผู้ปกครองเนาะของน้องนะครับตบมือให้คุณแม่น้องนิวตันอีกสักหนึ่งทีครับ ครับผม น้องนิวตันมาจากรายการ The Golden Song
ใช่ครับ
ซีซั่นเจ็ดนะครับผมก็โอ้ฟังเพลงเมื่อกี้ก็
ใช่
ประทับใจนะนะรุ่นลุงนะครับ น่าจะรุ่นตาแล้วเนาะไม่น่ารุ่นลุงแล้วล่ะ ครับผมขอบคุณน้องนิวตันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม